บอนด์กับทองเนี่ยที่ผ่านมาทุกคนจะเชื่อว่าคือ safe haven สินทรัพย์ไม่เสี่ยง แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ วันนี้เนี่ยอะไรที่จะทำให้ทองมันไป สามพัน ห้าพัน เหรียญได้ หนึ่งนะครับ ดอลลาร์อ่อนทองต้องขึ้นใช่ไหมครับ สอง เฟดต้องลดดอกเบี้ยทองต้องขึ้นใช่ไหมครับ สาม จะเกิดสงครามทองต้องขึ้นใช่ไหมครับ เพราะคนมองว่า เขาพยายามกดทองอยู่ที่ สองพัน เหรียญมาหลายปี แล้วพอทองทะลุ สองพัน เหรียญมาต้นปีเนี่ยคราวนี้วิ่งกันระเบิดเถิดเทิงเลย เพราะอะไรครับ ภาษาผมเรียกว่าเอาไม่อยู่ ถ้าใครถามผมว่าทองขึ้นแล้วไม่มีพื้นฐานท่านว่ามีไหม Currency ของโลกไม่ว่าท่านจะเชื่อว่ามันเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นบริก จะเป็นดิจิตอล จะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ท่านต้องมี
พี่หมูคะระดับศูนย์ถึงสิบนะคะความกังวลใจเรื่องของสงครามในมุมของ strategist ในมุมของนักกลยุทธ์เนี่ยให้น้ำหนักขนาดไหนคะ
ผมคิดว่าสักหกแล้วกันนะครับ ผมผมมองอย่างนี้ครับว่า สงครามเนี่ยมันต้องขึ้นกับความเสียหายก่อน ถ้าเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเขาก็จะรอ นะเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดสงครามเย็นใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมเชื่อคืออย่างนี้ครับ วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อเมริกายังเหลืออยู่เนี่ย ก็คือเทคโนโลยี นะครับ พวก ไอ ที Semiconductor ใช่ไหมครับ แล้วก็ Information ที่เหลือเนี่ยผมว่าน้อยละ ไม่ว่าเราจะไล่เรียงไปเรื่องอื่นๆนะครับ ไม่มีละ เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับว่าทำไมอเมริกาทำอย่างนี้ ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงครับ ไต้หวัน นะครับ ไต้หวันจะเป็นหัวใจครับ วันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ย มันอยู่ที่ไต้หวันครับ คือ Foundry Semiconductor ทำไมอเมริกา ต้องออกกฎหมาย สองตัวใหญ่ ที่จะมาเรียก บริษัทพวกนี้เข้าไปตั้งถิ่นฐานให้เขา ก็คือ Chip Act ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่เชื่อ ว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามจีนไปยึดไต้หวัน หรืออเมริกาจะตีกับจีนเนี่ยอย่างน้อยภายในสามปี เหตุผลนะฮะเพราะถ้าเกิดไต้หวันโดนยึดเนี่ยอเมริกาก็เสียหายหนักกว่าจีนอีกนะครับ จีนก็เสียหายเหมือนกัน ผมว่ามันคือ lose lose ไม่มีใครชนะเลยนะฮะคราวนี้ทำไมต้องสามปี ก็เราไปดูตามกฎหมายเขาเลยนะฮะเขาเขียนไว้เลยว่าเข้ามากว่าจะตั้งเสร็จเนี่ยสามปีครับสามปี เพราะฉะนั้นอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยอเมริกาจะกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่แทน ไม่ใช่แบบปัจจุบัน แบบปัจจุบันนี่คือออกแบบและส่งไปให้ไต้หวันผลิต อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนที่วันนี้อเมริกาส่งออกพลังงาน เพราะฉะนั้นจะจะสังเกตว่าไม่ว่าตะวันออกกลางจะเกิดอะไรขึ้น น้ำมันก็ไม่มีผล
ผลกระทบด้านการลงทุนนะคะ ตลาดเงินตลาดทุน ทั้งตลาดหุ้นด้วยนะคะ ทั่วโลกนะคะ สินค้า commodities นะคะ ทั้งน้ำมัน ทั้งทองคำ ทั้งแก๊สธรรมชาติ หรือว่าสินค้าด้านพลังงานอื่นๆ แล้วก็ฝั่งของสินค้าที่เป็นสินค้าเพื่อการเทรดอื่นๆนะคะ บอนด์ค่าเงินนะคะ ทุกอย่างเนี่ยกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ จากความเสี่ยงทางด้าน geopolitics
เพราะผมให้หกกันนะครับ ผมก็คิดว่าสงครามจริงๆเนี่ยมันมันไม่ใช่สงครามที่เอามาสู้กันด้วยอาวุธจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบยูเครน แต่มันจะเป็นสงครามเทคโนโลยี สงครามการค้า สงครามการเงิน ซึ่งมันซ่อนอยู่ภายใต้ภาพที่เราเห็นนะครับว่า วันนี้สมัยก่อนนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการกระจุกอำนาจ กี่ปีผ่านเปลี่ยนไปก็ทีหนึ่งถูกไหมครับ ก็คืออเมริกาจะเป็นผู้นำคนเดียวเลยที่ผ่านมานะครับต่อไปคือการกระจายอำนาจสองขั้วสามขั้วสี่ขั้วแล้วแต่ท่านจะเชื่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือการค้า สมัยก่อนเนี่ยเราเรียกว่า globalization ก็จริงนะครับ แต่จริงๆ ถ้าลองคิดดูนะ มันคือการกระจุกความเก่ง เพราะหลักการ globalization คือใครเก่งก็ผลิตอันนั้นไป มันก็เลยทำให้ไต้หวันเนี่ยใหญ่ขึ้นมาไงฮะทำให้ไทยต้องผลิตข้าวทำให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเรียกว่าจุกความเก่ง อันนี้ตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนี้กำลังกำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ กระจายความเก่งใช่ไหมครับ เพราะมันลดความเสี่ยงนะฮะ มันมันกลับข้างกันหมด บริบทแบบนี้แหละครับ มันคือการลงทุน บอนด์กับทองเนี่ยที่ผ่านมาทุกคนจะเชื่อว่าคือ safe haven สินทรัพย์ไม่เสี่ยง แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ วันนี้ทองอ่ะใช่ แต่บอนด์ไม่ใช่ต้องถามว่าสองปีที่ผ่านมาคนที่เจ๊งอ่ะเจ๊งเพราะบอนด์ใช่ไหมฮะแต่รวยเพราะหุ้น อันนี้ถูกไหมฮะ พอโลกมันเปลี่ยนบริบทเนี่ยครับ บอนด์ราคาขึ้นกับดอกเบี้ย คราวนี้คำถามคือ เราเชื่อหรือเปล่าว่าเฟดจะลงดอกเบี้ยเยอะๆเร็วๆคำตอบที่ผมอะผมบอกเลยผมไม่เชื่อ ผมอาจจะผิดนะครับ แต่ผมเชื่ออย่างนี้ ที่เฟดต้องคงดอกเบี้ยสูงเพราะต้องรักษาดอลลาร์ท่านรู้ไหมว่า dollar index ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วฮะ ร้อยหนึ่งเองนะฮะร้อยหนึ่งนี่คือกำลังจะหลุดแล้วนะฮะ ทดสอบลงไปสามครั้งแล้วนะครับ เขาพยายามจะพยุงดอลลาร์ทำไมมันสำคัญยังไงฮะถ้าท่านมีหนี้ สามสิบห้าล้านล้านดอลลาร์ดอลลาร์แค่อ่อนไป สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านโดนไปเท่าไหร่ฮะอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับสี่สิบนะฮะ บางคนไม่เข้าใจว่าเอ้าลดดอกเบี้ยก็ดีสิ ดอกเบี้ยจะลง เพราะอเมริกาตอนนี้จ่ายดอกเบี้ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ทุกปี โอเคถ้าลดดอกเบี้ยแต่คำถามคือดอลลาร์มันจะอ่อนนะครับเฟดจะลงดอกดอกเบี้ยไม่น่าเกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ จบละ แต่ตอนนี้ตลาดคิดว่าเกินนะ สามปีเนี่ยตลาดมองว่าลงไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ได้หรอกถ้าลองคิดง่ายๆว่านี่ขนาดยังไม่ได้ลงเลยนะดอลลาร์ยังเจ๊งกระบงขนาดนี้นะฮะ
ถ้าทองคำในจังหวะนี้มันขึ้นมาจน all time high แล้วค่ะพี่หมู target price พี่หมูมองเอาไว้เท่าไหร่ แล้วก็คำแนะนำในการที่จะซื้อเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ไล่ตอนนี้เนี่ยมันมันจะมีความเสี่ยงไหมนะคะรวมไปถึงหุ้นด้วยที่พี่หมูบอกว่าได้รับประโยชน์ เราคงจะต้อง super selective นะคะ เพราะว่าอย่างที่คุณท็อปบอกใช่เลยนะคะ นาทีนี้มัน K-shape ไม่ใช่ทุกธุรกิจหรือว่าไม่ใช่ทุกบริษัทที่มันจะกำไรดีนะคะ พี่หมูมีคำแนะนำยังไงทั้งหุ้นด้วย แล้วก็ทองคำด้วยค่ะ
ทองคำก่อนแล้วกันนะครับทองคำเนี่ยแน่นอนมันอาจจะมีย่อบ้างอะไรบ้างนะครับแต่สิ่งที่ผมเชื่อก็คืออย่างนี้ครับ ลองลองคิดง่ายๆนะครับวันนี้ สองพันห้าร้อย กว่าละจะ สองพันหกร้อย จริงๆแล้วถ้าเราถอดรหัส inflation ออกเนี่ยจริงๆมันเหลือเท่าไหร่ฮะจริงๆมันเหลือไม่เยอะหรอกครับ จริงๆมันขึ้นมาจากหนึ่งดอลลาร์ inflation สอง ก็คือดอลลาร์มันเสื่อม บาทก็เลยแข็งไงฮะถามว่าบาทแข็งเนี่ยเพราะประเทศไทยดีไม่ใช่นะครับ บาทแข็งเพราะดอลลาร์มันอ่อน ผมเห็นด้วยว่า บิตคอยน์เนี่ยกลับไปนี่ผมฟังน้องท็อปเสร็จผมจะไม่คอยบิตละผมจะซื้อเลย <laughs> นะแต่ว่านะครับ บิตคอยน์มันเสี่ยงนะฮะมันเหวี่ยงแค่นั้นเอง มากน่าจะเหวี่ยงที่สุดเลยมั้งในสามสินทรัพย์ทุกตัวตอนนี้แต่ว่าพอถ้าท่านได้ท่านก็จะ คุ้มเลยนะครับ แบบถ้าถ้าคุ้มนะแต่คุ้มคลั่งเลยนะครับเพราะว่ามันรวยมากเลยมันขึ้นที่หลายเด้งเลยนะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะฟังนี้ทองคำเนี่ย ในช่วงห้าปีสิบปีเนี่ยผมคิดว่ามันไป สามพัน ห้าพัน ได้เลยนะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ